สวัสดีครับ ถ้าหากใครต้องการเปลี่ยนหลอดไฟหน้า LED ในรถ Honda Wave แต่ต้องแปลงไฟแปลงอย่างไรมาดูกันครับ ผมจะเลือกชุดแปลงสายไฟตัวนี้นะครับสำหรับชุดแปลงสายไฟตัวนี้นะครับ ต้องมีการตัดตรงนี้นะครับ เพื่อมาต่อสายไฟใหม่ ให้สายมันยาวยิ่งขึ้นนะครับในส่วนไฟกระแสตรงหรือไฟจากแบตนะครับ ผมก็จะเอามาจากขั้วรีเลย์ตัวนี้นะครับ ที่ตรงขั้วมีสัญลักษณ์ตัว B อยู่สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าสายไฟชุดนี้ใช้กับสวิตช์ตัวไหนได้บ้างก็สวิตช์ตามรูปที่ผมถือได้เลยนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับสำหรับรถที่มีสวิตช์แบบนี้ ในส่วนวิธีการต่อนะครับปลั๊กตัวใสนะครับ ก็จะเสียบกับสวิตช์เดิมของรถแบบนี้นะครับ ส่วนปลั๊กสีดำนะครับ ก็ให้เสียบกับตัวที่เสียบเข้าสวิตช์เดิมของรถนะครับ ต่อมาเรามาเริ่มติดตั้งกันในรถเลยนะครับ ให้ทำการถอดสวิตช์เดิมของรถออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอาชุดแปลงสายนะครับ มาเสียบเข้ากับปลั๊กเดิมของรถแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของปลั๊กสีใสนะครับ ก็จะเสียบเข้ากับตัวสวิตช์ของรถนะครับ เมื่อเราต่อสวิตช์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือเส้นที่มาจากแหล่งจ่ายไฟนะครับ สายไฟตัวนี้นะครับ ผมก็จะต่อเข้ากับขั้วรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ขั้วที่เป็นตัว B นะครับ เพื่อจ่ายไฟให้เข้ากับสวิตช์ ทำการเก็บสายไฟเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมาทดสอบการเปิดไฟดูนะครับ หากไฟติดแล้วนะครับ ก็แสดงว่าทำถูกต้องแล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะทำการเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ LED กันเลยนะครับสำหรับหลอดไฟที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์นี้เลยนะครับ จะเป็นหลอดไฟ LED แสงสีขาวนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับกระบวนการแปลงไฟสำหรับใส่หลอดไฟ LED นะครับ ถ้าหากชอบนะครับ รบกวนกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ